ครับสามสิบหกสิบนะครับทีมงานวังสันติสุขนะครับ
เป็นไทยผู้นำมาหวยนำมาถวายโชคโชคมันมันเจริญ
สามสิบหกสิบนะครับเลขกำกับนะครับทีมงานวังสันติสุขนะครับ
มีสุขภาพ
กับวังสันติสุขนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ทางไม่ต่อยเรียบร้อยไป กับขออนุญาตได้ไหมเด้อ ขึ้นสูงสูง ลงสาสาตกใจใจที่ไหล ขอยืน วังสันติสุข จง โชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้ย ไป
ดันไปดันไป
โอ้ย
โอ้ย
อะไรว่างสิไลไผ่นะครับ ที่รี่เลยนะครับ ดูเดือนมากๆนะครับวังสันติสุขนะครับ
กำลังได้สามสิบเมตรนะครับ
โยกติดเรียบร้อยนะครับ
ดี งาม
ทางด้านขวาของกลุ่มควันครับ
มันมานะครับนี่ครับท่านนายกสังเวียนนะครับ สังเวียนปลาสดนี่นะครับตัวแท้ครับตัวแท้ครับ
หัวเปิดหน่อยเนี่ย
มาครับผมขอบคุณครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
สองที่ผ่านไปนะครับนี่ครับวังสันติสุขนะครับโอ้ยรุ่นหนักเลยครับนี่ นี่ครับเจ้าของบั้งไฟนะครับนี่ นี่ครับ
เรียนจะคุยหลาย
วังสันติสุขนะครับนี่ครับโอ้สุดยอดนะครับ
สู้ๆครับโอ้ราคามหาโหด
ราคามหาโหดอีหลีครับวันนี้ครับสุดยอดครับ
ราคาโหดแล้วครับ
โอ้ย
เที่ยวซอยกันครับให้
ครับ
น้องเสี้ยนไร
โอ้เป็นหมันครับผมนี่ครับเจ้าของบั้งไฟวังสันติสุขนะครับมันนี้
ครับความเบามีนะครับความเบามีเห็นไหมครับ
รุ่นเลขเก้าร้อย
ครับทีมงานวังสันติสุขนะครับมาขอเรียกรูปได้โอ้นี่เลย
หมานหมานนะครับผมว่าฮะจะสีมันกระหวาน
สนใจเลยเด้อท่านนะครับสนใจก็เลขหกสิบน้ำนะครับ ให้ครับสนใจก็เลข
สามร้อยพันไปนะครับพี่น้องครับทีมงานวังสันติสุขนะครับ
ดูกันครับดูกัน
หมุนตี ตีเป็นวงเฉียบๆครับ
เออ นะ
เบาไว้เบาไว้นะครับ
ทัศนะวางไหนลูกพี่
ยี่สิบผ่าน สามสิบหกสิบดูด้วย นะทางสิบหกบรรยาย
เอาเลยลูกพี่เบิ้งเบิ้ง
ตอนนี้ สามร้อยสี่สิบ
กินไปกินกินกินไหนไปไหนไอ้สังเวียนไอ้สังเวียนสวัสดีครับ
กินอยู่
นะแต่พี่ออกไม่ได้สบายใจ
ครับเบิ้ง
กินได้กินเบียดเบียดกินเบียดเบียดกินเบียดกินเบียด
เฮ้ยฮะ
ขามนะครับขามเด้อ
เฮ้ย
เสียดายเสียดาย เติม เสียดายเจาะ สามร้อยหกสิบ
คนแตกนะครับ เจ้าหมวกว่าสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้วนะครับ
เพื่อ